สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับ ไอ Channel ที วี รายการคนที่ไม่มีทีวีก็ แล้วก็ดูไม่ดูเป็นเรื่องของคุณนะครับ โอเคนะครับที่หลายคน <coughs> เป็นไข้นะครับ ที่หลายคนบอก หายไปนานนะครับ เพราะ เป็นไข้นะครับ ต้องกินยา ตอนนี้ไปโรงพยาบาลเพิ่งกลับมานะครับพ่อกับแม่ไม่อยู่นะครับ เลยโทรศัพท์เล่นก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่โทรศัพท์ผมนะครับ โทรศัพท์พ่อกับแม่นะครับใครยังไม่รู้นะครับ ว่าแต่ว่าบางคนอาจถามเห็นแล้วทำไมผมเล่นเกมนี้นะครับ มันน่าจะมันดีนะครับแต่ผมก็โหลดไม่เสร็จหรอกครับ <coughs> ผมก็ยังเป็นไข้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ เริ่มจะหายดีแล้วนะครับ คุณหมอให้ยามานะครับ โอเคนะครับ มาแถลงเฉยๆนะครับ ว่าตอนนี้จะปิดช anel ชั่วคราวนะครับ จะลงวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าจะลงตอนทุกๆเก้าโมงนะครับ หรือว่าถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยอย่างเช่นปิดเทอมเนี่ยผมจะลงทุกๆเที่ยงนะครับ จะลงช้าหน่อยนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
เออส่งเน็ตไปหาค่ะ